อืม กรอบอร่อยสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำถั่วเคลือบ หรือว่าถั่วกรอบแก้วค่ะ สูตรทำขายกำไรดีค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี สูตรนี้หวานน้อยอร่อยมาก เคล็ดลับทำยังไงให้งาติดดี สีสวยโดยที่ไม่ต้องใส่ผงโอวัลตินใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำถั่วกรอบแก้วของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีถั่วลิสงเม็ดเล็กค่ะ แบบติดเปลือกนะคะ งาขาวน้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำเปล่า ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วแต่เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดีก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายดี จากนั้นให้เราใส่ถั่วที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ให้เราเปิดไฟกลางนะคะ มันคนเป็นพักๆ คนเรื่อยๆ คนต่อจนน้ำแห้ง จนน้ำตาลกลายเป็นเกล็ดหิมะเลยนะคะ พอเรา คนมาสักพักแล้ว จะเห็นว่าขอบกระทะเริ่ม มีเกล็ดสีขาวๆแบบนี้ค่ะ น้ำตาลเริ่มเป็นเกล็ดสีขาวๆแบบนี้แล้ว จากนั้นให้เราเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็มันคนให้บ่อยขึ้นค่ะ คนให้ถึงก้นกระทะ คนให้บ่อยขึ้น คนต่อจนน้ำแห้ง จนน้ำตาลกลายเป็นเกล็ดหิมะสีขาวๆทั้งหมดเลย จนไม่ให้เหลือน้ำแบบนี้เลยนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งน้ำตาลข้นแบบนี้แล้ว ให้เราคนตลอดเลยนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ คนตลอด อย่าวางมือนะคะ คนด้วยไฟอ่อน จนน้ำตาลแห้งเป็นเกล็ดหิมะดีเลยค่ะ พอเราคนจนน้ำตาลแห้งดีแบบนี้แล้ว จากนั้นให้เราโรยเกลือใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เร่งไฟขึ้นหน่อยนึงค่ะ คนตลอด คนให้น้ำตาลที่เป็นเกล็ดหิมะ มีความนิ่มลง แล้วก็กลายเป็นคาราเมลนะคะ จะได้มีความเหนียว เวลาเราใส่งาจะได้ติดดี ไม่มีหลุดค่ะ คนตลอดคนเร็วๆนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ได้ จะขมจะไม่อร่อยเลยค่ะ คนเร็วๆ จนน้ำตาลที่แห้งๆ มีความเหนียวทั่วถึงกันทุกเม็ดเลยค่ะ น้ำตาลจากสีอ่อนๆก็จะเริ่มไหม้ ก็จะเป็นคาราเมลนะคะ พอน้ำตาลเริ่มนิ่มทุกเม็ดแล้ว โรยงาใส่ลงไปเลยค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เยอะๆอร่อยดี แล้วก็คนคลุกเคล้าให้งาที่เราใส่ลงไปเคลือบติดตัว ถั่วเคลือบของเรา ให้ทั่วถึงกันทุกเม็ดดีเลยค่ะ พอเราคลุกเคล้า จน งาเคลือบติดดีแล้ว จากนั้นให้รีบนำไปเทใส่ถาด เพื่อเป็นการระบายความร้อนนะคะ เกลี่ยออกค่ะ ให้ระบายความร้อน แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอเย็นสนิทน้ำตาลก็จะกรอบค่ะ พอเย็นสนิทแล้วใครจะแพ็คใส่กระปุกใส่ถุงบรรจุขายได้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่กระปุก เก็บไว้ทานคู่กับชากาแฟตอนเช้าๆเข้ากันได้ดี รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สูตรนี้หวานน้อยน้ำตาลเคลือบกำลังดีเลย ถั่วเคลือบของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ นี่กรอบดีแบบนี้เลยค่ะ งาเน้นๆ น้ำตาลเคลือบบางๆกำลังดี สีสวยแบบนี้เลยค่ะ อืม กรอบอร่อยสุดๆเลยค่ะ หวานกำลังดี อร่อยมากๆเลยนะคะ พอเย็นสนิทดีแล้วเราก็นำไปแพ็คใส่ถุงใส่กระปุกเตรียมขายได้เลยค่ะ ทำง่ายขายได้กำไรดีสุดๆเลยนะคะ หรือใครจะทำไว้ทานคู่กับชากาแฟตอนเช้าๆก็เข้ากันได้ดี อร่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ใครจะทำกินหรือทำขายก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ